สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็รับฟัง YouTube ช่องอาจารย์หมีพาเฮงนะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 นะ เดี๋ยววันนี้นะครับพาทุกคนนะครับพาสมาชิก FC ทุกท่าน ไปดูแนวทางนะครับวันนี้ มี 2 แนวทางนะครับ ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะวันนี้นะครับ นะฮะก่อนจะไปดูแนวทางนะครับอาจารย์ขอ นะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้เห็นแนวทางหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะฮะใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มเลย ใครมี Facebook ก็แชร์ลง Facebook นะครับ ให้เพื่อนๆได้เฮงได้ปังไปด้วยกันนะฮะทุกคนส่วนแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับ แนวทางฮานอยเมื่อวานนี้เข้า ตัวฟันตัวรองมาหมดเลยนะครับส่วนตัวเจาะ เมื่อวานนี้หลุดนะครับตัวเจาะประกบคู่ ไม่เข้านะครับแต่เข้าตัวนี้ นะครับตัวฟันตัวรองมาหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ3กับ8มาหมดนะฮะ เมื่อวานนี้ออกเบิ้ลดีเนาะ ทุกคนนะครับออกเบิ้ลดีแต่ว่าตัวฟันตัวรูดนั้นสายวิ่งสายรูดได้หมดเลยนะครับ นะฮะอ่ะก่อนจะไปดูแนวทางนะครับ ใครจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็กดที่ลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับว่า ขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับ นะฮะ นี่ดูจาก ID Line นี้ก็ได้นะครับถ้าใคร กดจิ้มลิงก์ไม่เป็นก็ ID Line มาเลยนะครับ20031352นะครับเพื่อขอเข้ากลุ่ม VIP นะครับนี่คือ ID Line อาจารย์เองนะครับ แจ้งมาเลยนะครับว่าจะขอเข้ากลุ่ม VIP นะครับไปรับแนวทางฟรีๆไปเฮงไปปังกันในกลุ่ม นะครับมีทุกแนวทางให้ท่านเลือกนะครับในกลุ่ม VIP นะฮะเข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทนะครับไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นเด้อเข้ากลุ่มฟรีนะครับทุกคน นะครับ นี่คือแนวทางฮานอยของวันนี้นะครับ คงเห็นแล้วเนาะทุกคนเนาะนะครับวันนี้ก็วิ่งรูด8วิ่งรูด1นะครับฟัน8รอง1นะฮะ2ตัว8 2 8 3 8 4 8 5นะครับ10 12 13 14 3ตัว984 910นะครับเน้น84กับเน้น10นะครับทุกคน อ่ะใครชอบแนวทางฮานอยก็แคปหน้าจอ capture หน้าจอไว้นะครับจะเข้ากลุ่ม VIP ก็ง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแค่กดที่ลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอยู่ข้างล่างนี้นะฮะ นะครับอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเห็นลิงก์นะครับที่อาจารย์เขียนไว้อยู่พิมพ์ไว้อยู่นะครับเข้ากลุ่มฟรีเข้ากลุ่มรับแนวทางฟรีนะครับ นะฮะจิ้มเข้าไปแล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับหรือใครทำไม่เป็นก็ ID Line มานะครับ 200031352 นะครับนี่คือ ID Line อาจารย์นะฮะเข้ากลุ่มฟรีนะครับไปเฮงไปปังกันในกลุ่มนะครับหุ้นของเราก็แตกทุกวันนะครับฮานอยอย่างนี้นะครับฮานอยนี้ก็ปังทุกวันนะครับ นะฮะทุกคนใครอยู่ในกลุ่ม VP ของอาจารย์ก็เฮงก็ปังนะครับง่ายนิดเดียวเข้ากลุ่มวิธีเข้ากลุ่มนะครับ อ่ะนี่คือแนวทางฮานอยเนาะก่อนจะไปดูแนวทางลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวเลขธูปนะฮะ ถ้าอาจารย์จุดก็น่าจะไลฟ์สดให้ประมาณ 6:30 เนาะทุกคน 6:30 เกือบทุ่มหนึ่งเด้อ นะครับของวันนี้นะครับ อ่ะ มาดูแนวทางลาวพัฒนานะครับวันนี้ไม่ได้ ไลฟ์สดก็อาจเป็นคลิปมา ให้ FC ทุกคนได้เห็นก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดก็น่าจะนั่นละที่อาจารย์บอกไปนะครับ อาจจะไลฟ์ตอนประมาณ 6:30 นะครับเดี๋ยวจะจุดธูป คำชะโนดนะครับ ลาวพัฒนางวดนี้ อาจารย์จะจุดธูปคำชะโนดเนาะนะครับเปลี่ยนมาเป็นจุดธูปคำชะโนดนะฮะ อ่ะดูแนวทางตำลาวนะครับ ตำลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ฟัน6รอง3นะครับวิ่งรูด6วิ่งรูด3 2ตัวครับ6 3 4 6 5 6 4 9 9 3 5 2 7 2 8 7นะครับ3ตัว1 4 6 9 6 3 1 4 6 9 6 9 6 3นะครับนี่คือ3ตัวนะฮะตัวเน้นนะครับอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างบนเลยนะครับ เน้น63กับเน้น46นะฮะ วันนี้มั่นใจนะครับว่า6น่าจะกลับมาเดินอีกนะครับ6น่าจะกลับมาเดินอีก นะฮะวันนี้ งวดนี้นะครับอ่ะใครชอบตัวไหน พิมพ์ทักทายกันนะครับ นะฮะ ใครชอบตัวไหนก็พิมพ์ทักทายมานะครับ capture หน้าจอไว้นะครับทุกคนตามนี้นะครับนี่คือตำลาวพัฒนา นะฮะ แตก2งวดแตก2งวดติดแล้วนะครับงวดวันจันทร์72นะฮะงวดวันพุธ53เด้งบนล่างนะครับ53เด้งบนล่างนะครับปังสุดๆแล้วสำหรับลาวสำหรับลาวพัฒนานะครับ งวดนี้นะครับวันศุกร์ขอให้เป็นงวดที่3เนาะทุกคนขอให้3งวดติดนะครับ วันนี้งวดนี้อาจารย์ขออีกนะครับขอแตกอีกนะครับ ขอแตกอีกจะได้3งวดติด3วันติดนะครับสำหรับลาวพัฒนาส่วนฮานอยของเรา มันปังอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ ฮานอยปังอยู่แล้วนะครับ สายวิ่งสายรูดแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับรับทรัพย์แน่นอนนะครับสายวิ่งสายรูดสำหรับฮานอยนะครับ ส่วนตัวเจาะ ก็ให้พิจารณาเอานะครับตัวเจาะก็เข้า นะครับเข้าดีอยู่นะครับสำหรับ แนวทางสูตรเดินดีของฮานอย นะครับ มีเมื่อวานนี้แหละนะฮะตัวเจาะนั้นหลุดไปนะครับพลาดนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับพลาดไป1แต้มนะครับ สายวิ่งสายรูดไม่ต้องห่วงนะฮะทุกคน แคปหน้าจอกันนะครับ ทุกคนชอบตัวไหนนะฮะเดี๋ยวจุดธูปก็ถ้าชนกับเลขสูตรนี้จะมีความมั่นใจมากกว่านี้เนาะทุกคนเนาะ นะฮะประมาณ 6:30 หรือทุ่มหนึ่งเด้ออาจารย์จะจุดให้นะครับ เป็นธูปคำชะโนดนะครับ อันนี้คือฮานอยนะฮะใครจะลุ้นฮานอยก่อนนะครับก่อนไปลุ้นลาวพัฒนาก็ตามนี้นะครับทุกคน capture หน้าจอไว้เลยนะครับ นะฮะ ฟัน8รอง1รูด8รูด1นะครับ2ตัว8 2 8 3 8 4 8 5 1 0 1 2 1 3 1 4นะครับ3ตัว9 8 4 9 1 0นะครับจะเข้ากลุ่ม VIP ก็ง่ายนิดเดียวนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่าง กดที่ลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้นะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็พิมพ์แจ้งน้องแอดมิน ว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับอันนี้ก็ลาวพัฒนานะฮะทุกคนอ่ะ นะครับ ชอบไหมนะฮะ ทุกคนชอบตัวไหนนะครับเน้น63กับเน้น64นะครับน่าจะมา6น่าจะไหลนะครับ6น่าจะกลับมาไหลอีกนะครับ เนาะทุกคนนะครับสูตรคำนวณได้แบบนี้นะครับ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจ นะครับก็ให้ พิจารณานะครับ ดูเอาก็แล้วกันนะครับ ทางอาจารย์เองก็ไม่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อ่ะโอเคเนาะผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่แนวทางเนาะศาสตร์คณิตศาสตร์ตัวเลขนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สองทุ่มครึ่ง รอกรีดได้เลยนะครับโอเคเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ